หนึ่ง
โอเค สวัสดีด้วยครับวันนี้อยู่ผมมาซานท่าทีวีนะครับ
แล้ว
อ่ะ โอเคนะต้องขอกราบ
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
ชนะแขกรับเชิญมาครับ
โอเคนะครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกับผมนะกันจากเกมเมอร์วาชีนั่นเองนะครับ
แล้วก็
แขกรับเชิญอีกนะครับ
ผมนะครับเชียร์คุงทีวีนะครับ และวันนี้ก็มีคุณไทยด้วยนะครับ
มีน้ องคน ไม่ใช่แบบว่าคนเซียนเท่าไหร่นะก็คือคุณไทยนั่นเองครับโอเคไปอยู่ประจำสีครับ
โอเคนะ
โอเคนะครับคุณแป้งเนี่ยก็อยู่สีแดงนะฮะผมอยู่สีเขียวนะฮะคุณ
วันนี้เรา
เอ้ยแป๊บ
ชัยก็อยู่สีอะไรครับ คุณชัย
แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นไงเหรอ
ขึ้นอะไรอ่ะ
ก็ตะกี้ผมสร้าง
โอเคแล้วแบบนี้ผมเป็นคนสร้างเองนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
สร้างเองมากับมือเลยนะครับโอเคลดเสียงกันนะ
อันนี้สร้างได้
โอเค
ของผมไม่มีเสียงอยู่แล้วครับ
แล้วเห็นไหม ที่ผมเท่
เริ่มนะให้ก็คือแบบนี้ก็คือแบบว่าให้รอดนะอย่าให้รอดก็คือให้แบบว่าให้กระโดดไปหาไฟเขาครับ
แล้วค่อยไป ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับหนึ่ง
โอเคเริ่ม
สอง
เริ่ม
3 2 1โอ้
รอดแล้ว
ย
กูรอด
ใครรอด
เกือบรอด
เรียกจีจีครับจีจ
เกือบไม่รีอด
เชี่ยมึงรอดเหรอ
มาอย่างนั้นคุณสแตมอย่าเพิ่งเล่นอ่ะเรามาเล่นกันก่อนมาโอเคมาโอ้ยเชี่ยโอ้
โอ้
what
แรงโคตรเลย
โอเค โอเคครับโอ้ตายตาย
อ้าว ตกอีกแล้ว
ตก โอเค
ฉันใช้ กูไม่ใช่เด็กนะเว้ยมึงเที่ยงกูจะพูดร้านกูมาก่อน
ไม่เป็นไร โอ้ยเฮ้ยจบจบจบ
กูมาก่อนมึง
มันเกี่ยวอะไรด้วยวะตายก็คือตายดิวะไม่ใช่โอเคนะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด
โอเค เออ
subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ทำคลิปขอบคุณมากนะครับ
โอเคนะครับต้องขอก ราบสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์ชอบมาก subscribe นะบ๊ายบายครับ
ไม่ใช่